สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวนครชัยบุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ เราจะนำ เครื่อง อุปโภคบริโภคไปแจกให้กับผู้ที่น้ำท่วมซับน้ำตาชาว พิมายค่ะ วันนี้โครงการของเรานะคะ ชาวพิมายรอรับได้เลยนะคะ วันนี้พวกเราและมีพี่ๆทหารมาช่วย ร่วมด้วยช่วยกันกับโครงการของเราค่ะ
สุรินทร์น้ำไม่ท่วมเนาะแต่นะครับทางผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็คือพี่น้องเราก็คือจังหวัดนครราชสีมานะครับก็คืออำเภอพิมายนะครับ มีความเดือดร้อนทางด้านของภัยน้ำท่วมเพราะว่าภัยน้ำท่วมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้มาเราก็ถือว่า ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้มารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะนำของมามอบนะครับมีถุงยางชีพตอนนี้แล้วก็แพ็คของกันนะครับ ครับแล้วตอนนี้ประธานใหญ่นะครับมาแล้วนะครับ อันนี้คือ ผู้ดำเนินโครงการครับอ่าพี่เชิญข้างหน้าหน่อยนะครับผมอ่า เป็นเจ้าของร้านผ้าไหมนะครับ ตำบลท่าสว่าง ที่ทอนะครับกับพระองค์พระองค์เจ้านะครับ ที่ท่าสว่างนะครับ ที่ท่านได้ดำริมานะครับ
เชิญเลยครับ ตอนนี้ก็ทราบว่าท่านปลัดอาวุโสท่านเดินทางมาจาก นาย มาทันนะครับเชิญเลยครับมา นี่ก็ขออนุญาตนำเรียนคณะที่มานะครับก็คือเป็นราษฎรส่วนหนึ่งของตำบลสำริดนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะครับจากอุทกภัยรอบนี้นะครับ อันนี้เราก็จัดมาตามที่แจ้งนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นราษฎรที่ น้ำ